อีกหนึ่งประเทศหรือว่าอีกหนึ่งทวีปที่ต้องบอกว่าในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทำให้เขาย่ำแย่เหมือนกัน ก็คือทางฝากฝั่งของยูโรโซนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ทางด้านของ IMF เขาก็มีการประเมินถึงเศรษฐกิจในทวีปนี้กันด้วยนะคะ รวมไปถึงอังกฤษกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าอังกฤษเตรียมที่จะมีการฉีดวัคซีนกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งต้องถือว่าเป็นการฉีดที่เร็วกว่าที่กำหนดด้วย และในขณะเดียวกันการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษนั้น ปรับตัวดีขึ้นได้ แต่ว่าจะฟื้นตัวก่อนเกิดวิกฤตโควิดได้หรือไม่นั้น อาจจะต้องใช้ระยะเวลากันสักนิดนึงค่ะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF มีการคาดการณ์เศรษฐกิจอังกฤษจะขยายตัว 5.3% ในปี 2564 เพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดการไว้เมื่อเดือนมกราคมว่าจะขยายตัว 4.5% IMF มองว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะได้รับปัจจัยหนุนจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่รวดเร็ว ประกอบกับการที่รัฐบาลอังกฤษออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ โดย IMF คาดว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะเติบโตเร็วที่สุดกว่ากลุ่มประเทศยูโรโซน หลังจากเผชิญภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงปี 2563 แต่ IMF เขาก็ยังมีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจอังกฤษอาจจะยังไม่สามารถกลับสู่ระดับก่อนการเกิดแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้ก่อนปี 2565 ค่ะ และยังมีการคาดการณ์ด้วยว่าเศรษฐกิจยูโรโซนจะเติบโต 4.4% ในปีนี้ ขณะเดียวกันคาดว่าเศรษฐกิจเยอรมนีจะขยายตัว 3.6% และเศรษฐกิจฝรั่งเศสจะขยายตัว 5.8% IMF คาดการณ์ว่าทั้งอังกฤษแล้วก็ยูโรโซนอาจจะใช้เวลามากกว่าสหรัฐและญี่ปุ่น ในการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐและญี่ปุ่นจะกลับฟื้นคืนตัวได้นะคะสู่ระดับก่อนการเกิดการแพร่ระบาดภายในปีนี้ค่ะ อังกฤษเขามีการที่จะเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันกันแล้วนะคะ โดยบริษัทโมเดอร์นาอิงค์ในวันนี้ก็คือวันที่ 7 เมษายน ซึ่งถือว่าเร็วกว่ากำหนดเดิม 2 สัปดาห์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคไวรัสโควิด -19 ให้ได้ตามแผน มุ่งเปิดเศรษฐกิจให้ได้ภายในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ค่ะ